ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มี Vios พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็น Vios รถหน่วยงานเนาะป้ายทะเบียนนะครับ9กย4663นะครับเลขไมล์70,000 เท่านั้นนะครับเลขไมล์70,000 กับอีก 2,000 เนาะเป็น 1.5 ตัว Entry นะครับรถปี 2020 คันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับรถพวกนี้เป็นรถเกรด A อยู่แล้วนะครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะเนาะแล้วก็เลขไมล์แท้นะครับก็ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว Entry คันนี้เนาะและที่สำคัญด้านหลังนะครับมีในส่วนของ เซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เลขไมล์70,000 ใครไวกว่าได้ก่อนนะครับแค่ติดต่อมาสอบถามกันได้นะครับ 359,000 บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเอง ครับผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะหารถไว้ใช้งานกันเถอะครับปลอดภัยที่สุดแล้ว นะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ นะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ได้ยุบตัวนะครับแถมที่สำคัญในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียนสวยๆแคปส่งหาผมได้ทันทีนะครับสุดท้ายนี้ครับนะเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios เนาะ ก่อนอื่นนะครับก็อยู่ในช่องของ Vios รถมือ 2 ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องนี้บอกเลยว่าไม่มีพลาดแน่นอนใครที่ตามหารถอีโคคาร์ราคาถูกๆรถคัดเกรด A นะครับต้องที่นี่เท่านั้นนะครับก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยเนาะโอเคครับมาในส่วนของคันนี้ก่อนเลยนะครับนี่คือ Vios ตัว Gen 3 นะครับ 1.5 ตัว NT เนาะเลขไมล์72,000 เท่านั้นนะครับราคา 359,000 นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์รถปี 2020 ด้วย นะครับเลขไมล์น้อยนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เองนะครับป้ายทะเบียนสวยๆเลย นะครับ9กย4663นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งครับ ตอนนั้นเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะแต่คันนี้บอกเลยว่าเก็บงานแล้วเรียบร้อย นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับพร้อมขายเนาะที่สำคัญตัวเก็บระหว่างกันชนไม่มีอาสภาพของโคมไฟครับสวยๆด้านในนะครับลงโครเมียม นะครับตรงนี้เขียนคำว่า Vios เนาะรอยหินกระเด็นไม่มีสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะใครอยากต่อยอดเอาไปใส่ในส่วนของไฟ daytime นะครับประดับยนต์มีให้มีขายนะครับตรงรุ่นด้วยเนาะคู่หนึ่งก็รวมค่าแรงด้วยก็ไม่เกินประมาณ 1,500 หรือ 2,000 นะครับประมาณนี้ เนาะและที่สำคัญในส่วนของตัวล้อแม็กก็ถือว่าสวยเลยพี่มาพร้อมกับยางกูสเอียด้วยนะปี 2022 นะครับก็มีการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเรียบร้อยก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับตัว NT นะครับถ้าเอาตามป้ายแดงเลยจะได้ในส่วนของตัวล้อกระทะนะครับแต่คันนี้เป็นรถหน่วยงานที่เขาเพิ่มออปชันมาจากป้ายแดงนะครับให้ในส่วนของล้อแม็กของแท้จากทางโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะตัวนี้ก็ได้มาขอบ 15 นะครับขอบ 15 เป็นดิสหน้านะครับระบบความปลอดภัย ABS จัดเต็มแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบแน่นอนนะครับสายเหรียญค่อนข้างก็ถือว่าโอเคเพราะว่าก่อนส่งมอบเนี่ยผมต้องมีการตรวจรถ274รายการอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญ ผมล้างนี้ก่อนส่งมอบได้สภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับกระจกมองข้างก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถในส่วนของตัว ใครอยากได้ในส่วนของตัวกันสาดนะครับแจ้งผมมาได้นะครับแจ้งผมมาได้เนาะตรงนี้ก็จะสามารถติดกันสาดได้ นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตัวฟิล์มนะครับก็ตามมาตรฐานนะครับ60นะรอบด้านหน้า40นะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีเลย นะครับล้อแม็กซ์สวยๆทั้ง4ล้อรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีเก็บระหว่างกันชนด้านหลังครับไม่มีอ้า เนาะสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยเลย นะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับ ผมขายนะครับเต็นท์ผมขายออนไลน์มาประมาณ20กว่าปีแล้วแหละนะครับลูกค้าบางคนก็ไม่ค่อยเห็นรถตัวจริงนะครับจองเข้ามาจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดเห็นรถอีกทีตอนรถที่ไปส่งหน้าบ้านนะครับถ้าคุณภาพไม่ดีนะครับเราไม่อยู่ถึงทุกวันนี้ครับอยากให้มั่นใจได้นะเพชรยนต์นี้เก่งเรื่องคัดเก็บรถคุณภาพอยู่แล้วใครที่ดูช่องผมก็ฝากกดติดตามมาได้นะครับเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเนี่ยก็ถือว่าเซียนอยู่นะขายรถมาประมาณ10เกือบ10 ปีแล้วนะครับด้านหลังก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้กันชนก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับก็ถือว่าสวยนะด้านข้างก็ถือว่าแจ่ม นี่ครับ โอเคแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของด้านในนะครับกว้างขวางเขาไม่ได้เล็กนะครับผมสูง170เข่าเหลือหัวเหลือนะครับ นี่เลยนะ ผมว่าเอาไปใช้งานนะขับไปตลาดขับไปทำบุญนะครับส่งลูกไปโรงเรียนนะส่งภรรยาส่งแฟนไปทำงานนะครับคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนของกรอบไฟด้านหลังนะครับก็ไม่มีแตกหัก เนาะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับ ในส่วนของด้านหลังที่เก็บสัมภาระนะครับก็ถือว่ากว้างขวางเลยมีการตีโป่งออกด้านข้างนะครับเพื่อใส่กระเป๋ากอล์ฟได้นะครับโตโยต้าก็ออกแบบมาดีนะ สามารถขับไปได้กอล์ฟได้เลยที่สำคัญในส่วนของตัวขายึดนะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมหัวน็อตนี่เก็บอยู่แล้ว นะครับสวยทั้งสองฝั่งเลยพี่ คันนี้ตอบโจทย์สุดนะครับตอบโจทย์สุดแล้วเพราะว่าเลขไมล์หลักหมื่น รถปี 20 ด้วย นะครับหัวน็อตนี่ก็สวยทั้งสองฝั่ง นะครับเม็ดอาร์คนะครับซิลิโคนด้านข้างเนาะร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดนะครับสามารถเอาเล็บจิกดูได้เลยนะครับจะไม่จิกแรงนะเป็นรอยเล็บนะครับ แต่ถ้าว่าแข็งๆมาเนี่ยจำไว้เสมอว่าซิลิโคนข้างนอกแน่นอน นะครับห้ามแข็งมาเด็ดขาด นะครับ ก็ประมาณนี้สันเหลี่ยมตัวฝากระโปรงนะครับคมๆนะ2ชั้นแบบนี้ ด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับแล้วกันนะครับก็เป็นในโซนของโทนสีดำล้วนนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าหน้าต่างออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีมาให้นะครับด้านข้างของประตูครับเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยผมจะรีวิวไม่ค่อยเหมือนป้ายแดงเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็เคยอยู่ป้ายแดงมาเหมือนกันนะครับรถมือสองนี่คือที่ลูกค้าอยากเห็นคืออยากเห็นในส่วนของที่เป็น เดิมๆนะรถมันเดิมยังไงนะครับมันคัดเกรดยังไงนะครับของรถนี้ก็ถือว่าสวยเลย ผมอาจจะถ่ายเป็นแบบ pattern เดียวกันหมดนะครับเพราะว่ามันจะเห็นทุกซอกทุกมุมเพราะว่าผมก็ชำนาญในการถ่ายแบบรีวิวรอบคันนะครับมันก็จะอาจเป็น pattern เดิมๆหน่อยแค่ว่าลูกค้าชอบรถคันไหนแค่นั้นนะครับแค่ติดต่อมาได้เนาะ นะครับ รถมือสองมันดีอย่างนึงนะครับมันมีคันเดียวในโลกนะตำหนิแต่ละตำหนิมันมีทุกคันอยู่แล้วนะตามสไตล์รถมือสอง นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกัน มานะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตัว J หรือก่อนเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว NT นะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ ข้อดีของเขาคือได้ในส่วนของกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับก็พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับจับถนัดมือนะตัวพัสดุเนี้ย บอกเลยว่าแข็งแรงกว่าพวก Altis พวก Camry แน่นอน นะครับเพราะว่าเป็นโพลียูริเทนนะครับก็ถนัดมือนะนุ่มๆนิดนึง นะครับไม่ได้แข็งมาก ที่สำคัญแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 72,052 กิโลเมตรนะเพิ่ง 72,000 เอง นะครับแล้วก็เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น CD DVD นะสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ USB ได้นะครับแล้วก็ USB ที่สามารถรับรองบลูทูธได้นะครับประดับยนต์มีขายนะ500 กว่าบาทเองดีๆหน่อยก็ไม่เกินพันนะครับมีขายเนาะก็สามารถเปิดเพลงจากทางโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับก็ลองซื้อมาใช้งานดูเนาะที่สำคัญตัวแดชบอร์ดด้านหน้าก็ถือว่าโอเค นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่า นี่นะตัวเกียร์ครับ CVT นะครับมีหมวดในส่วนของเกียร์ manual ในตัวนะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เนาะแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบนะครับด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวถุงพลาสติกนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้ นี่นะ สภาพหลังคาด้านบนก็ไม่ได้ขี้ลายขี้เหร่อะไร นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ นะครับคู่มือมีให้ครบนะครับคู่มือมีให้ครบเลยอยู่ด้านล่างเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวถุง ยังไม่ได้แกะเลยนะตัวกระเป๋าเขา นะครับก็เป็นรถหน่วยงานเนาะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะครับเครื่องยนต์ Dual VVT-i นะครับรหัสเดียวกันกับ Altis เลยนะอึดถึกทนแน่นอนนะครับก็โดยรวมนะครับการ mark การอะไรจากโรงงานอยู่ครบครับเสียงเครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้ เนาะและที่สำคัญแบตเตอรี่นะครับเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้แต่น่าจะเกินปีครึ่งแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เนาะแล้วก็น้ำมันของเหลวนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปน้ำหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะนี่ครับ หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้วนะครับทั้งบนและล่างเลยพี่ นะครับสะอาดสะอ้านตีตาโตโยต้ามา ด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้ แผ่นกันความร้อนก็ไม่ได้มีการฉีกขาดอะไร นะครับนี่ด้านข้างนะสวยมาก นะครับรถหน่วยงานดีอยู่แล้วนะครับรถหน่วยงานดีอยู่แล้วเนาะก็เป็น4สูบ16วาล์วเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับอยู่ที่108แรงม้านะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนเนาะก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอย้ำรุ่นอีกทีเนาะนี่คือ Vios 1.5 ตัว Entry ครับตัว Gen 3 ปี 2020 นะครับเลขไมล์ 72,000 เท่านั้นนะครับกับราคาอยู่ที่ 359,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เองใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ